อ่ะอยู่ไหนเนี่ย เรียกมาแต่ตัวเราไม่อยู่เนี่ยนะ
ผมอยู่นี่
เฮ้ย ไปอยู่เลยตรงนั้นนะฮะเป็นจิ้งจกเหรอ
ผมจะมายืนขวางประตู ไม่ให้เจ๊ออกไปจากห้อง จนกว่าเจ๊จะตอบคำถามผมให้รู้เรื่องก่อนไง
จะถามอะไร
ส่งคลิปให้ทนายหรือยัง
หูไอ้ตั๊กปากโป้งมาบอกเหรอ
ไม่มีใครปากโป้งทั้งนั้นน่ะ ผมบังคับให้ตั๊กมันพูดเอง ทำไมเจ๊จะทำอะไรทำไมเจ๊ไม่บอกผมผมจะได้ช่วย อย่างน้อยเนี่ยผมก็รู้จักทนายเก่งๆถ้าเจ๊บอกผมสักคำว่าเจ๊ตัดสินใจหย่าผมจะได้โทรหาทนายให้เขาจัดการให้เลยอ่ะเจ๊จะได้ไม่ต้องไปเล่นละครกลางถนนให้คนเขาถ่ายคลิปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างเนี้ยถามจริงเจ๊ไม่อายเหรอ
จะอายหรือไม่อายมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน ที่เรียกมาเนี่ย มีเรื่องงานหรือเปล่าฮะถ้าไม่มีอ่ะฉันจะได้ไปถอย
นี่ ผมบอกแล้วไง
ถอย
ว่าผมไม่ให้เจ๊ไปไหน จนกว่าเจ๊ตอบคำถามผมให้เคลียร์ก่อน แล้วหลังจากนี้ เจ๊จะทำยังไงต่อ เจ๊จะหย่าจริงๆ หรือว่าแค่ขู่ผัวอย่างคราวก่อน
ที่แม่หัวหน้าพูดเอาไว้เนี่ยไม่เคยเข้าสมองเลยไงฮะ หัวหน้าไม่ควรมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันถ้าจะยุ่งอ่ะไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของยายสายโน่นไป
คุณสายเขามีคุณอัครพลคอยยุ่งอยู่แล้วจะให้ผมไปยุ่งได้ยังไงอ่ะ เจ๊ไม่มีใครเนี่ย ผมยุ่งเรื่องเจ๊ดีกว่า
เฮ้ย ทำไมถึงจะอยากรู้นักนะคะว่าฉันจะหย่าหรือว่าไม่หย่า นี่ฉันชักจะเริ่มคิดจริงๆแล้วนะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะที่หัวหน้าคอยถามโน่นถามนี้ฉันตลอดเวลาเพราะว่าจริงๆแล้วแอบหวังให้ฉันหย่าเพื่อที่จะได้จีบฉันใช่ไหม
ตอนแรกผมไม่คิดหรอกนะ ว่าทำไมผมถึงอยากรู้เรื่องของเจ๊จัง แต่พอเจ๊พูดสะกิดเนี่ย ผมก็เริ่มคิดเหมือนกัน ว่าทำไมผมถึงอยากให้เจ๊หย่า เป็นเพราะผมเนี่ย คิดอะไรกับเจ๊หรือเปล่านะ
เอ้ยนี่ไอ้บ้าอย่ามาทะลึ่งฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ อย่างน้อยฉันก็แก่กว่าให้ความเคารพฉันบ้าง
แล้วใครบอกว่าผมเล่น ก็เจ๊พูดขึ้นมาก่อนผมก็คิดตาม เอาจริงๆนะผมก็ไม่เคยสนิทกับผู้หญิงคนไหนเท่าเจ๊ ถ้าเจ๊หย่า แล้วผมไปจีบมันก็อาจดีนะ เพราะผมได้ทั้งหุ้นส่วนธุรกิจ แล้วก็หุ้นส่วนชีวิตไง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ไอ้บ้า
โอ้ยโอ้ยเจ๊เจ๊ผมเจ็บนะ
ก็บอกแล้วไงไม่ใช่เพื่อนเล่นจะไปหว่านเสน่ห์กับใครก็ไปแต่ไม่ใช่กับฉัน และคราวหน้าจะไม่ใช่แค่กระทืบเท้านะจะกระทืบปากด้วย
ฮะ
ไป
โอ้ยเจ๊อย่าเจ๊โอ้ยเจ๊อย่าโอ้โอ้โอ้
ถอย ถอยไปถอยไป นี่ กอดกันอีกแล้วเหรอ โอ้ย
โอ้ย
ต้องการแค่ความรั ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน